สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับน้องอ้อมอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะน้องอ้อมนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ จากฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะอ้อมได้มีโอกาสนะคะมารีวิวนะคะ เจ้าตัว NextGenRanger Wildtrak ตัวนี้นะคะ ปี 2022 นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเกียร์ 10 สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ แรงม้านะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 200 แรงม้านะคะ แรงบิดนะคะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว WILDTRAK ตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นชุด Y นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการครอบนะคะชุด Y เข้าไปให้กับลูกค้านะคะ ไม่ได้ทำการแกะตัวเดิมออกมาหรือชุดติดตั้งตัวเดิมออกมานะคะ ตัวนี้ทำการครอบเข้าไปเสริมเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีเทาตัวนี้นะคะ ให้มันเหมาะกับตัว WILDTRAK สีส้มแดงตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์นะคะตัวนี้นะคะยังมีเหมือนเดิมรอบคันนะคะ ชุด Y ของเขานะคะจะเว้าตัวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นนะคะ ให้กับลูกค้า ครอบไฟนะคะก็ยังคงเดิมนะคะ เป็นชุดครอบไฟให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ มีตัวอักษรคำว่า Ranger ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็มากับตัว Y นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบทรงเหลี่ยมนะคะดำด้านให้กับลูกค้านะคะ แม็กยางค่ะ เป็นแม็กของ Lenzo นะคะ ยางก็เป็นยางของ Lenzo นะคะ เป็นขอบ 18 นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ 265/65 นะคะ R18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ยางตัวนี้นะคะ ลุยได้ทุกสภาพผิวนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ยังคงความเป็นโลโก้นะคะ ของ Bi-Turbo ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีกราไฟต์เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ WILDTRAK ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีตัวกล้องมองข้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ บันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบนะคะ เบ้ามือจับนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ มีตัวอักษรคำว่า Ranger ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าปิดเปิดนะคะ เพื่อไม่ให้เล็บนะคะ โดนกับตัวรถนะคะ เพื่อไม่ให้รถเป็นรอยนะคะ ตัวนี้ ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ รอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดให้กับลูกค้านะคะ ราว หลังคาด้านบนนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบ เล็กๆน้อยๆนะคะคำว่า Ranger นะคะ ลูกค้าออกแบบมาแบบนี้นะคะ อยากได้แบบ นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ มีลาย <laughs> เดี๋ยวตัด สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเรียบๆนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวท้ายนิดนึงนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ อีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีตัวฝาครอบท้ายด้วยนะคะ เป็น ฝาครอบน้ำมันนะคะ เป็นคำว่า Ranger สีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็คงความเดิมนะคะ ตัว เหยียบขึ้นท้ายกระบะตัวนี้นะคะ มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของเราเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบนะคะ ไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ยังคงความสวยหรูและดูเก๋มากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อความดุดันกับตัวรถนะคะ กระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังตัวนี้ก็มีให้กับลูกค้านะคะ ส่วนไฟดวงที่3นะคะ จะยกจากตัวท้ายกระบะจากรุ่นเก่านะคะ มาเป็นอยู่ที่ไฟท้ายฝากระบะให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว ฝากระบะท้ายนะคะ ลูกค้าสุภาพสตรีนะคะ สามารถนะคะที่จะ ยกด้วยมือเปล่ามือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะคะ ตัวกระบะท้ายนะคะ liner ท้ายกระบะนะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีขนาดที่เรียบขึ้นนะคะ ตัวนี้สามารถแบบนั่งได้สบายนะคะ ไม่เจ็บเท้านะคะ ตัวนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะกันชนท้ายนะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากออกรถกับอ้อมนะคะ หรือชอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีส้มแดงนะคะ ก็จะเพิ่มเงินอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นสีธรรมดานะคะ ก็จะไม่เพิ่มเงินนะก็จะเป็นราคาขายตามตลาดปกตินะคะ ตัวนี้ ชุดแต่งทั้งหมดนะคะที่ได้ทำการรีวิวของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นฟรีชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากออกแบบนี้หรืออยากได้แบบนี้นะคะ จองผ่านออนไลน์มากับอ้อมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีจองผ่านออนไลน์โอนเงินเข้ากับบริษัทเลยนะคะ หรือส่งรถนะคะ ก็มีส่งฟรีให้กับลูกค้านะคะ ทุกจังหวัดนะคะ หรือจะมีในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ ทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะฟรีจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะออกอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถโทรสายตรงเข้าหาอ้อมได้เลยนะคะ 062-348-1061 โทรหาอ้อมสายด่วนได้เลยนะคะ หรือจะเป็นช่อง ID Line นะคะ แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อมรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ อ้อมว่าอ้อมจะทำการรีวิวชุดอะไรให้กับลูกค้า รุ่นอะไรให้กับลูกค้านะคะ วันนี้อ้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ